โซ่ขันบาสกระเป๋าไอพวกสันคนมีกระเป๋าเยอะไปเปิดได้เลยบางคนไปได้แมทิสิบสี่14่ไหมเมทิสหกเิเจ็ดเลวแตะแต่มทิสนัได้เนโนนั่นคือกาเน้นนั่นคะแาเนนฟแคเนี่ยค่ะส่งขึ้นมาลราเป็นนิ้วเส้นฟงโอนมาส่งขึ้นมาก็มายี่สบเปอร์เซ็นต์ก็คือันบาสเวลาลดฟัค่เนี่ยเอาส่งขึ้น้านี่ยละค่ะไปลบฟังแค่นี้แหละต่อไนึ่งเส้นเราส่งขึ้นา้วเิดเจ็ดขึ้นมาเก็บไว้ก็เงินเรต่อไป คังแค่จะไม่ไายจริงนะคะที่นี่มาดูว่าถ้าคะแนนมันมาสี่มื้นสี่มื้นนี่คือระบบมันหล่นเร็วแต่ไอ้ไอ้ก็จะคำเงินเพรช่อมเงินหน้าให้เราห้าพันเข้ากระเป๋าเวลาลบฟังแค่เราส่งเงินหน้าเพรช่อมไอ้ส่วนที่เกินมาก็จะไม่นับก็ถือว่าหลอนไอ้ไอ้มันจะตัดถึงโดยอัตโนมัติเนี่ยค่ะคะแนนจะขึ้นลงแบบอินฟินิตี้แบบนี้ค่ะไม่จำงดจังเราได้การดโน่เลยนะคะมาดูว่าถ้าเหลือไซส์นะคะแนะนำคนนะเนี่ย

สายก็เหมือนกันะคะเมดีนึออโต้เลยวนมัดเลยสายวางมันไกแหลแทเป็เนื้น้นหาเม็ขนึ่ได้แล้วากค่เเราเี่ยนการสร้างสาย่างเบเส้นนะคะเนี่ยค่ะเเส้นการเราสร้างสายาก็คือการเราไปยูอ่นี้เลยมากับเรากขาก็มีรายได้เคไ่มากับเราก็ก็ได้ใช้โรระเยเพราฉะนั้นไม่ต้องไม้อว่าใครจะทำหรือไทาเดียววันก็เรีนรู้กขก็ทาพกเาเอินฟินิตี้คอลไว้้วน่าวันละม ก็ขึ้นะคแฟันีราก้้งนมันจะพีกระเป๋าโลนรับไหวนะคะทรายคนขึ้นคนลงสแอ,อโตเลยนะคะเราก็สร้างทีงานไปทีละทีนะคะสร้างไปทีละเม็ดให้มีรายได้นะตรงนี้สร้างบไเรื่อยๆเลยคนมีล่เม็ส่วมาก็จะสร้างก,กับเจลนี่กระก็วันลั นึ่งเราแนะนำก้นเดืยวเหมือนกันว่าเม็ทีสิบห้าเนี่ยแต่ว่ากาเน้นเก็บเมื่อกะเพีเอาน้ำสํารวงไว้เลยนะคะต้องใส่ก็เหมือนกันกาเน้นเก็บสํารองเม็ดทีนึงเียบเสมอไซส์ืีสมัครไซนี้ไซเดียวนะได้ตั้ง S M L แล้วก็ S L ในไซเดียกันเลยทำงานเหมือนกันพูดเหมือนกันใช้เวลาเหมือนกันแต่เรามีกระเป๋าเงินเก็บสํารองไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจที่นี่เวลาเราสร้างนะคะเราก็ตั้งตัวเส้น สี่สิบห้าเป็นชาของคนของางคนอยู่กลางหลังได้สี่เส้นนะคะต่อหน่วยจุดคันแนนที่เราสร้างนี่มันจะเก็บบวกครบไปหาหมดเลยนะคะแมตช์นั่ออโต้โดยอัตโนมัติชางเส้นใด้สองงานมีสีิบห้ากระเป๋านี่งนื่อยว่าเหมือนเราต้องเปิด์ีเป้าอันนี้คือตู้เซฟแต่ละหนึ่งไว้นึ่งใบมีกุญแจนึ่งนุ้ยนึ่งรูปไม่เหมือนกันนะคะเราเราต้องไปดูแมตช์ได้มีงานมีตาบางคนลืมไปแล้วสมัครเปิดเลยเอามีตาเกันเลยนะคะนี่คือแมตช์ีสิบห้า 1ีซีหานะคะเลยเวทีนึงออโต้อัตโนมัตินะคะเนี่ยคือไส้์ที่ดีที่สุดนะคะสู่สุดไม่เกินวันละเจ็ดรักษาสิบสามกันเลยเราสมมครถไซเตกันรักษาส่งรอยสิบสงเอฟวส่งรอยสิงแต่ไซเอไม่มีคะแนนแอฟโเมเดียวเอมีคะแนนเอฟนะคะมีโบนัสคนสิบสงโบนัสคนนี้นะคะมันแลงหมาจากโบนัสไบนารีไบนารีของเราไม่กำหนดจันทร์ลึกไม่ความหวางส่งมาจะไรก็แล้วแต่นะคะแต่โบัสนี้เขากำหนดเืกัน